สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาชมวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงพ่อทวดอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับรุ่นเสาห้ารวยรวยรวย จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับตอนนั้นท่านอาจารย์นองก็ยังปลุกเสกให้อยู่นะครับท่านอาจารย์นองยังไม่ละสังขารนะครับท่านอาจารย์นองละสังขารสักประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อกระไหล่ทองแล้วก็ที่พิเศษก็คือจะมีกากเพชรแปะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เยอะเลยแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวาระมงคลนะครับก็คือปีกาญจนาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับตัวเหรียญเองก็มีขนาดสักประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับซึ่งกำลังใช้เลยนะครับ เนี่ยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ครึ่งองค์นะครับอยู่ในเหรียญวงกลมแล้วก็มีกากเพชรล้อมรอบก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองซึ่งเคลือบหนาพอสมควรเลยนะครับทำให้พิมพ์เนี่ยอาจจะดู หนาๆเป็นนิดนึงนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ปีกาญจนาภิเษกห้าสิบปีนะครับ แล้วก็เขียนว่าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีสองห้าสามเก้านะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นชัดเจนนะครับว่ารุ่นเสาห้ารวยรวยรวยนะครับ วัตถุมงคลที่ปลุกเสกในพิธีวาระเสาห้าเนี่ย ก็จะเชื่อกันว่ามีความเข้มขลังนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้มีความวิบวิบแวบวับนะครับ ไม่ค่อยจะเห็นนะครับวัตถุมงคลที่นำกากเพชรมาติดอยู่บนเหรียญด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีการหลุดด้วยผลิตออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม วิบวับเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเสาห้ารวยรวยรวยนะครับ เนี่ยนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีสองห้าสามเก้าอ่า ก็เป็นเหรียญที่ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างแปลกดีนะครับแทบไม่ค่อยเห็นนะครับเหรียญที่นำกากเพชรมาใส่เข้าไปบนตัวผิวเหรียญแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองส่องกล้องดูสักนิดนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองเม็ดตาหลวงพ่อก็จะคมชัดลึกนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ อ่าและที่สำคัญนะครับตัว กากเพชรข้างๆเนี่ยก็มีหลายสีเลยนะครับแล้วก็สะท้อนแสง แวววาวนะครับ เนี่ยนะครับ เขาจะอยู่รอบรอบหลวงพ่อทวดทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะมีข้อความบอกนะครับว่าเป็น หลวงพ่อทวดนะครับเนี่ยนะครับ อ่า อันนี้เริ่มมีสนิมเขียวขึ้นมามั่งนะครับพระก็อายุประมาณเกือบสามสิบปีแล้วนะครับแล้วก็วาระพิเศษที่เป็นมงคลแล้วก็ทันท่านอาจารย์นองด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะไม่มีกากเพชรนะครับเป็นแค่กระไหล่ทองนะครับแล้วก็จะมี ข้อความนะครับว่า รุ่นเสาห้านะครับ วัตถุมงคลที่ปลุกเสกในรุ่นเสาห้าเนี่ยก็ถือว่าเข้มขลังมากๆนะครับตามความเชื่อของการปลุกเสกพระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับ รุ่นรวยรวยรวยนะครับชื่อก็เป็นมงคลนะ รวยสามครั้งเลยนะครับก็เป็นเสาห้าด้วยนะครับ แล้วยังมีตาสัญลักษณ์ของ ปีกาญจนาภิเษกอีกนะครับซึ่งเป็นวาระที่เป็นมงคลมากๆวาระหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับวัดช้างให้นะ ครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ <coughs> พศที่จัดสร้างก็ตรงกับปีกาญจนาภิเษกนะครับก็คือ สองห้าสามเก้านะครับเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ยังน่าใช้นะครับอายุเหรียญก็สักสามสิบปีนะ เดี๋ยวเรามาดูขอบข้างกันสักนิดนะครับเริ่มจากขวามือของเราก่อนนะครับเพื่อนๆเนื่องจากเป็นกระไหล่นะครับรอยตัดต่างๆเนี่ยอาจจะเลือนๆเพราะถูกกระไหล่เคลือบไว้หนาเลยครับ เหรียญนี้ค่อนข้างจะหนาเนี่ยแต่ก็เป็นการตัดเห็นว่าเป็นการตัดฉีกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองย่อไปอีกนิดนึงนะครับ นะครับเห็นไหม ก็คือไม่ขาดสักทีเดียวนะครับสำหรับฝั่งขวามือนะ เดี๋ยวมาดูซ้ายมือสักนิดนะครับ อ่าซ้ายมือก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อ่าตรงนี้มีรอย กระเทาะของ กระไหล่ออกไปนิดนึงนะครับตามอายุเหรียญนะแล้วก็เห็นเนื้อทองแดงด้านในแล้วก็มีสีเงินเงินด้วยน่าจะเคลือบสามชั้นเลยนะครับทองแดงนำมาเคลือบเหมือนจะเป็นสีเงินก่อนแล้วก็ ทำกระไหล่อีกทีนะครับ ความเป็นกระไหล่ค่อนข้างหนาเลยนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แต่ที่พิเศษที่ผมชอบเหรียญนี้ก็คือ ได้เอากากเพชรมาใส่ลงไปในเหรียญนะครับซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเห็นนะ ก็เป็นอะไรที่แปลกนะครับไม่ทราบว่ามีกี่รุ่นนะที่จะสร้างโดยวิธีการแบบนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับนานๆจะเจอสักทีนะครับที่เป็นกากเพชรสวยๆวิบวับวิบวับอย่างเงี้ยนะครับ นี่เลยครับ สวยมากๆ นี่ครับมีหลายสีเลยเขียว เขียวอ่อนเขียวเข้มฟ้าน้ำเงินขาวชมพูแดงส้ม นะครับสะท้อนออกมาเป็นแบบลุ้งๆอยู่ในเหรียญเลยนะครับ ถ้าไปเลี่ยมน่าจะเวลาแขวนน่าจะมีการส่องประกายออกมาเป็น เข้าตาดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญเสาห้ารวยรวยรวยปีสองห้าสามเก้าวัดช้างให้ที่มีการนำกากเพชรมาประดับบนผิวผิวเหรียญด้วยนะครับ ลองหามาใช้ดูนะครับเพื่อนๆเสาห้าก็เป็นวาระที่ดีกาญจนาภิเษกก็เป็นวาระที่ดีนะครับชื่อรุ่นก็เป็นมงคลนะครับปลุกเสกในพิธีเสาห้าด้วยแล้วก็ทันท่านอาจารย์นองด้วยนะครับ น่าใช้มากๆนะครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ